เอาจริงแล้วนะครับเครือข่ายแรงงานยื่นหกข้อปฏิรูปประกันสังคมไม่ทำในหนึ่งเดือนฟ้องเป็นคดีตัวอย่างสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube s อ c h a ช n e l ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟังถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องเลยนะครับที่จะทำให้ระบบประกันสังคมทำงานตอบสนองผู้ประกันตน ขอบคุณแหล่งข่าวจากมติชนล่าสุดวันนี้นะครับวันที่7ตุลาคม2563กลุ่มเครือข่ายแรงงานออกมาขับเคลื่อนยื่นหนังสือเปิดผนึกถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสุชาติชมกินปฏิรูประบบประกันสังคม6ข้อและ ให้ตอบสนองแจ้งให้กับผู้ประกันตนภายในหนึ่งเดือนซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นมารับชมต่อได้ไปในคลิปกันเลยนะครับก่อนรับชมรับฟังสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาร่างช่วยกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและการพัฒนาในการจัดทำคลิปใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อไป หากท่านชื่นชอบคลิปนี้นะครับและคลิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับอีกหลายๆคนหลายๆท่านช่วยกดแชร์ส่งต่อให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับมารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปกันเลยครับวันนี้7ตุลาคม2563ที่สำนักงานประกันสังคมสำนักงานใหญ่จังหวัดนนทบุรีนางสาวธนพรวิจันณ์ตัวแทนเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิ ประชาชนพร้อมด้วยตัวแทนสถาบันแรงงานและเศรษฐกิจที่เป็นธรรมและเครือข่ายราว50-60ถึงคนเขายื่นหนังสือเปิดผนึกถึงนายสุชาติชมกินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและคณะกรรมการประกันสังคมบอร์ดประกันสังคมชุดที่13 เรียกร้องให้ปฏิรูปประกันสังคมโดยเพิ่มสัดส่วนให้ตัวแทนจากผู้ประกันตนเข้าร่วมบริหารกองทุนประกันสังคมโดยมีนายทศพลกริวงวิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมพร้อมด้วยนายมนัฐโกศลที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและนายธีรวิทย์วงเพชรบอร์ดประกันสังคมฝ่ายลูกจ้างเป็นผู้รับหนังสือดังกล่าว สำหรับหนังสือเปิดผนึกดังกล่าวมีข้อเสนอทั้งหมด6ข้อใหญ่ๆด้วยกันนะครับข้อที่1ปฏิรูปวิธีการนำเงินประกันสังคมไปลงทุนให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้และมีความเป็นธรรมพิบาลยิ่งขึ้นข้อที่2ปฏิรูประบบประกันสังคมให้อิสระอย่างแท้จริงปลอดจากการแทรกแซงทางการเมืองและเพิ่มการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกกลุ่มข้อที่ส สร้างความยั่งยืนให้กับกองทุนประกันสังคมโดยเร่งรัดให้ทางรัฐบาลชำระหนี้เงินสมทบที่ค้างจ่ายณนะสิ้นปีงบประมาณ2,563เป็นมูลค่า87,000ล้านบาทภายในเดือนธันวาคม2,563นี้ข้อที่4ปรับปรุงและพัฒนาการดำเนินการของสำนักงานประกันสังคมเพื่อเป้าหมายของ การลดความเหลื่อมล้ําในสังคมและมุ่งเน้นการให้บริการให้กับกลุ่มที่เปราะบางได้แก่คนจนผู้ที่มีรายได้ตำ่ำคนชราและแรงงานในเศรษฐกิจที่ไม่เป็นทางการข้อที่5ในกรณีฉุกเฉินจากสถานการณ์โรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด COVID 2019และสภาวะเศรษฐกิจ ถดถอยให้สำนักงานประกันสังคมตั้งคณะกรรมการพิจารณาความเป็นไปได้ในการนำเงินกองทุนชลาภาพบางส่วนออกมาใช้ก่อนผู้ประกันตนมีอายุครบ55ปีบริบูรณ์ภายใต้เงื่อนไขยืมแล้วค่อยคืน หรือคิดดอกเบี้ยงเงินกู้ในอัตราต,าตำ่ำให้ผู้ประกันตนรับผิดชอบและให้รัฐบาลรับผิดชอบจ่ายส่วนต่างดอกเบี้ยงเงินกู้ตนเท่าอัตรากู้ยืมเชิงพาณิชย์โดยให้ผู้ประกันตนและประชาชนมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นในทุกๆขั้นตอน และข้อที่6ข้อสุดท้ายนะครับเมื่อรับหนังสือเปิดผนึกฉบับนี้แล้วสำนักงานประกันสังคมต้องไม่นิ่งนอนใจหรือเมินเฉยต่อเสียงของผู้ประกันตนและประชาชนที่เรียกร้องให้ความเปลี่ยนแปลงโดยกำหนดเส้นตายในการปรับปรุงแก้ไขให้เป็นไปตามข้อเรียกร้องดังกล่าวข้างต้นอย่างน้อย3ข้อใหญ่ๆภายในหนึ่งเดือน นับจากวันที่ได้รับหนังสือก็คือวันนี้เองนะครับและให้มีตัวแทนของสถาบันแรงงานและเศรษฐกิจที่เป็นธรรมและเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชนทำหน้าที่ติดตามการตอบรับข้อเสนอจากตัวแทนของสำนักงานประกันสังคมอย่างใกล้ชิด และหากไม่เกิดความคืบหน้าจะดำเนินการฟ้องร้องสำนักงานประกันสังคมให้เป็นคดีตัวอย่างต่อไปซึ่งทางช่อง YouTube HR Channel นะครับคิดว่าตอนนี้ผู้ประกันตนอยากได้ข้อที่5เป็น1ใน3ข้อใหญ่ๆที่ผู้ประกันตนต้องการมากที่สุดก็ว่าได้นะครับและให้ปเปลี่ยนแปลงภายใน1เดือนนับจากนี้ไปด้วยกันเลยนะครับ ส่วนข้ออื่นค่อยลำดับความสำคัญไปและต้องขอขอบคุณที่ช่วยผลักดันให้เกิดขึ้นจริงให้ได้นะครับอย่างน้อยนะครับก็ถือว่าให้สำนักงานประกันสังคมตอบสนองผู้ประกันตนให้ได้มากที่สุดสำหรับเรื่องของการคืนเงินชลาภาพบางส่วนออกมาใช้ให้กับผู้ประกันตนตอนนี้ก่อนก็ได้นะครับ และหากมีข่าวที่อัปเดตท,ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ท่านฟังกันอีกรอบกันนะครับหากท่านชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปสาระดีๆของทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อไปขอบคุณมากๆเลยนะครับสาหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube hr channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับหากท่านชื่นชอบคลิปข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube hr channel อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube hr channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ